กดไลค์กดตังก่นนะคะเรด my washing day <laughs> <laughs> いい感じで。Yeah, yeah. Yeah, thank you, thank you. Changing room in the middle of the night, Kayla is already sleeping. เพราะแอ o ์คอ i เดนเซ i ร์ไม่ทำงานพวกเขาเพิ่งอัพเกรดเราไปเป็ e วิลล่าพูล o รี i ม l ยมห้องใหม่ใหญ่ขึ้นมีโซฟาตรงนี้เหมือนเดิมตรงนี้ยายมาตอนที่กำลังหับแรสาว่าน้ำอันม่ใหญ่กว่าเดิม ทิตาชุดใบงามตรงนี้ขามืแซนด์วิช i <laughs>